อ่าอันนี้คือเหรียญรุ่นแรก อ่าเหรียญรุ่นแรกของ หลวงพ่อคนบางแซะ หลวงพ่อคนบางแซะ ท่านจะใช้สมณศักดิ์ว่าพระวิจารณ์ยานมุนี นี่พระวิจารณ์ยานมุนี นะครับและ ด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับท่านจะเขียนว่า วัดอุตตมารามพระอุโบสถวัดอุตตมาราม สมัยก่อนเนี่ยต้องบอกก่อนว่า ครั้งในอดีตเนี่ย วัดนี้เนี่ยวัดที่ตั้งของท่านเนี่ย เป็นเขตปกครองของสยามนะครับแล้ว ใน ช่วงหนึ่งของเหตุการณ์การล่าอาณานิคมเนี่ยเราได้เสีย รัฐแห่งนี้ ไปเป็นของประเทศเพื่อนบ้านในปัจจุบันเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่วัดเนี่ยมันไม่สามารถย้ายกลับมาในเขตของสยามได้ นะครับก็ถือว่าเป็นวัดหนึ่งที่เคยอยู่ในสยาม นึกออกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหรียญเนี้ยถามว่าคนหลวงพ่อครนเนี่ยนะครับ ท่านอยู่ในประเทศประเทศ ประเทศมาเลเซียซึ่งประเทศมาเลเซียเนี่ยศาสนาเขาที่มีคนนับถือเยอะมากก็คือศาสนาอิสลามนะครับเป็นมุสลิมซะส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมจะบอกว่าพอเป็นเป็นวัดที่วัดไทยที่อยู่ในนั้นเนี่ย เรื่องจะให้คนมานับถือพระเนี่ยต้องเป็นชุมชนดั้งเดิมคนดั้งเดิมที่ไม่ได้ย้ายข้ามมานะครับหรือหรือก็อาจจะเป็นคนที่ฝั่งเราก็กลับไปหาท่านนะครับรักบ้านเกิดเอาไว้ง่ายก็อาจจะไปสร้างเหรียญให้ท่านณณเวลานั้นนะ ตอนนี้ผมจะบอกว่า ถ้าชื่อทางที่มาเลเซียเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า โตฮายา เขาจะเรียกว่าหลวงพ่อคนว่าโตฮายา ถ้าผมสำเนียงไม่ผิดนะเขาเรียกว่า โตราชาหรือโตราชาประมาณนี้โตรายา ภาษาแบบมาลายูอาจจะเรียกประมาณนี้ และเหรียญเนี้ยหายากมาก และเหรียญเนี้ย สวยที่สุดในประเทศไทย และเหรียญนี้ที่สำคัญคือลงในหนังสือ เหรียญยอดนิยมของภาคใต้เนี่ยเกือบทุกเล่ม เพราะผมไปบุกมาโอเคป่ะ เออให้ดู นะครับเหรียญนี้มีลักษณะการดูยังไงสำคัญเลย หน้าหน้าพระต้องคมเสี้ยนบนเหรียญเนี่ยเสี้ยนขนแมวต่างๆต้องคม และที่สำคัญนะครับนี่ผมจะมี อยากจะบอกบอก เทคนิคให้นี่คุณคุณคุณดูนะคุณดูนะดูนะพอคมนะหูเจาะเล็กๆนะครับอ่า และเหรียญนะถ้าของแท้นะคุณไปสังเกตนะผิวเหรียญเนี่ยเป็นเสี้ยนกระดานเลยและจะคล้ายๆเป็นเหรียญมีกับกาบเห็นไหม เหรียญเนี่ยเกิดจากกาบเกิดจากอะไรเกิดจากการรีดโลหะไม่ตึงนะเวลาปั๊มมาก็จะเป็นกราบนะครับและที่สำคัญครับนี่ผมจะบอกว่า เหรียญแท้นะจบที่ตัวตัดเวลาคุณ คุณพลิกนะคุณเอาหน้าเหรียญเข้าหาตัว คุณพลิกไปที่สามนาฬิกา ในของเก๊ไม่มี นี่คุณดูตรงนี้ นี่เดี๋ยวผมจะไปทำคลิปเพิ่มนะอันนี้ให้ดูเทคนิคก่อน มันจะมีบ่าแท่งขึ้นมาตรงนี้ เห็นไหม บ่าใหญ่ๆเลย เหรียญรุ่นนี้ ผมเคยซื้อด้วยตาเปล่าโดยโดยไม่ต้องส่องดูบ่านี้อย่างเดียวเจ้าของตี สี่พันจ่ายตังค์แล้ววิ่ง สมัยก่อนตอนเด็กๆอ่ะเพราะสมัยก่อนขายได้สามหมื่น นี่เห็นไหม มันจะมีบ่านี้ เห็นไหมเห็นบ่านี้ไหม อ่าและถ้าดูคลิปนี้แล้วเนี่ย ผมบอกให้ เอฟ ซี อย่าไปบอกใครนะผมเคยซื้อ สี่พัน ขายได้ สามหมื่น สมัยสิบห้าปียี่สิบปีแล้วอ่ะเออผมซื้อเหรียญนี้ที่งานประกวดพระเครื่อง ทางใต้ถ้าไม่ประจวบก็ชุมพรผมซื้อ สี่พัน แล้วผมวิ่งหนีคนขายเลยผมจำได้เหรียญเนี้ย เออจ่ายตังค์แล้ววิ่งอ่ะคือกลัวแม่งเอาคืนตอนนั้นอ่ะตอนนั้นเด็กๆนะแล้วขายได้ สามหมื่น นะกลับมาขายได้ สามหมื่น เออแต่ตอนนี้ใครมีรับซื้อเนี่ยถ้าสภาพที่ผมมีเนี่ยเอาไปล้านหนึ่ง หนึ่งล้านบาทเอออย่างเงี้ยหนึ่งล้านบาทเออไม่ได้มาคุยโม้โอ้อวดว่าผมเก่งอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่ตอนนั้นน่ะ คุณรู้จักกฎแห่งแรงดึงดูดป่ะ มีคนเคยสอนผม ก่อนที่ผมจะไปเจอ แล้วผมรู้เลยแล้วผมได้เลยมันเป็นกฎแห่งแรงดึงดูดว่าเออแม่งถ้ากูเจอกูเป็นแน่แล้วมันเจอจริงๆมันเจอจริงๆเออ เนื้อป่ะเจอจริงๆนะครับ แต่อันนี้ผมจะบอกแค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปตามคลิปผมจะทำคลิปนะอ่าเขาเรียกว่าหยิบกล้องส่องพระคลิปที่ผมเคยดูพระเป็นนะนะดูพระง่ายๆสไตล์ผมนะเออหยิบกล้องส่องพระง่ายๆกับผมเลยเดี๋ยวผมจะไปทำคลิปเพิ่มโอเคป่ะโอเคป่ะโอเคนะ